ลอก ฮัลโหล สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearry อีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้มากันหน้าสดขนาดนี้นะครับ แน่นอนว่าในคลิปนี้เราจะมาลองเป็นครั้งแรกกันอีกแล้วนะครับ แต่ไอเทมที่เราจะมาลองในวันนี้นะครับทำให้น้องโก้รู้สึกกดดันที่สุดตั้งแต่ทำคลิปมานะครับ เพราะว่ามันคือมาร์คหน้านะครับที่ฮอตฮิตมากๆนะครับในแอปพลิเคชัน TikTok นั่นเองนะครับคุณผู้ชมน่าจะเดากันออกว่ามันคือมาร์คหน้าสาหร่ายนั่นเองนะครับน้องโก้ไม่แน่ใจว่ามันจะดูหยิกหยืยสักแค่ไหนนะครับน้องโก้ขอเตือนไว้ก่อนใครที่เป็นโรคที่กลัวแบบอะไรที่มันเป็นประเภทนี้นะครับน้องโก้ขนาดจับเองนะครับยังรู้สึกว่าเฮ้ยขนลุกนะครับ แล้วก็นะครับสิ่งที่น้องโก้อยากจะลองก็คือน้องโก้ไปเห็นนะครับเขาทำรีวิวกันนะครับแล้วว่ามันมาร์กหน้าออกมาครั้งแรกตั้งแต่ที่ใช้เนี่ยหน้าขาวแบบขาวมากนะครับไม่รู้ว่าทำไมมันขาวขนาดนั้นนะครับก็อยากรู้อยากลองนะครับก็เลยเอามาทำคลิปนี้ให้ดูกันนะครับว่ามันจะขาวจริงๆหรือเปล่านะครับถ้าใครอยากทราบนะครับติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับโอเคครับถ้าอย่างไงนะครับเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับเดี๋ยวน้องโก้ขอพูดถึงประวัติความเป็นมาที่ไปได้เจ้าตัวนี้มาก่อนนะครับคือน้องโก้เนี่ยก็ไปเล่นแอปพลิเคชัน TikTok นะครับแล้วก็เห็นนะครับทางเขาทำกันนะครับเป็นรีวิวนะครับในการทดลองใช้แล้วพอใช้เนี่ยนะครับมันเป็นมาร์คหน้าที่รู้สึกว่ามันเป็นมาร์คหน้าที่เวลาเราจะใช้เนี่ยนะครับเราก็เทน้ำลงไปนะครับเจ้าตัวนี้มันคือเมล็ดของสาหร่ายนะครับเจ้าตัวเมล็ดพวกนี้นะครับเวลาเราเทน้ำลงไปเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นมาร์คหน้านะครับแล้วเราก็เอามาโปะบนผิวหน้าตอนแรกน้องโก้คิดว่าเขาทำอะไรกันนะครับมันตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแอปพลิเคชันมันก็คือแอปพลิเคชันที่แบบเล่นเพื่อความแบบสนุกสนานบันเทิงอะไรอย่างงี้นะครับไม่คิดว่าจะจริงจังนะครับแต่พอเห็นแล้วเนี่ยนะครับตอนที่เขาลอกมาร์กออกเนี่ยนะครับสิ่งที่พบคือมันขาวแบบขาวมากอะครับคือคุณผู้ชมไม่มีคิดว่ามันจะขาวขนาดนี้นะครับน้องโก้ก็เลยอยากลองนะครับ <laughs> อยากลองว่ามันจะขาวจริงหรือเปล่านะครับก็เลยลองไปหาในแอปพลิเคชันนะครับ Shopee นะครับเป็นร้านค้าออนไลน์นะครับแล้วก็ได้เจ้าตัวนี้มานะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับไซส์เต็มๆเนี่ยนะครับเขาจะเป็นแบบกระปุกแบบนี้นะครับเดี๋ยวน้องโก้จะขึ้นรูปให้ดูนะครับกระปุกละ450นะครับแต่ที่น้องโก้ไปได้มาเป็นซองแบบนี้มันก็เป็นการแบ่งขายนั่นแหละนะครับซองละ39 บาทนะครับสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับเป็นการแบ่งขายนะครับน้องโก้ก็จะมาทดลองให้คุณผู้ชมดูซื้อมา3ซองนะครับ100 บาทนั่นเองโอเคถ้าอย่างไงนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับโอเคตอนนี้นะครับน้องโก้เตรียมผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้ามาแล้วนะครับทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับเจ้าตัวมาสก์ตัวนี้นะครับเราจะต้องผสมน้ำนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยเตรียมนะครับเป็นภาชนะมานะครับจะเป็นจานเป็นถ้วยอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ใส่เจ้าตัวนี้นะครับลงไปเลยนะครับเทลงไปปุ๊บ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  ปริมาณหนึ่งนะครับเนี่ย ขนลุก ขนลุก กลิ่นเหมือนกลิ่นพวกวานิลานะครับขนมปังวานิลาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับวิธีการต่อมาก็คือให้เรานะครับเติมน้ำลงไปนะครับเติมน้ำให้ใส่ลงไปประมาณนึงนะครับเจ้าเมสเนี่ยนะครับมันก็จะเริ่มฟูขึ้นมานะครับเนี่ยมันเริ่มหยึกหยุ่ยแล้วอะอุ้ยน้องโก้ขนลุก <laughs> มันเริ่มหยึกหยุ่ยแล้วคุณผู้ชมเนี่ยนะครับพอเราใส่น้ำลงไปแป๊บนึงนะครับมันก็จะเริ่มแบบเปลี่ยนสภาพกลายเป็นแบบเริ่มฟูขึ้นเริ่มอะไรขึ้นประมาณนี้นะครับมันจะเหมือนมันดูดน้ำเข้าไปครับแล้วทำให้ตัวมันพองขึ้นนะครับแล้วก็มันจะมีลักษณะเป็นแบบยืดยืดขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองมาสก์กันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงถ้าไปอยู่บนผิวหน้าเรานะครับ ขนลุก โอเค เนี่ยคุณผู้ชมมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีลักษณะที่เป็นแบบฟูๆขึ้นมาแล้วมันก็จะยืดขึ้นมาได้นะครับยืด โอเคน้องโก้จะ ทาลงไปบนผิวหน้าเลยเนาะ อุ้ยแล้วมันจะ อยากจะลอง น้องโก้เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อะไรที่เละๆอะไรที่เป็นแบบเยอะๆเป็นรูๆอะไรอย่างเงี้ยน้องโก้ไม่ไหวนะครับไม่ไหวจริงๆโอเคมาร์กลงไปเลยเอ้ยมันก็ปิดตาเราอะดิ <laughs> ขอเปิดจมูกก่อนนะครับเดี๋ยวก็โอ๊ยมันทุลักทุเลจังเลย <laughs> เดี๋ยวน้องโก้ขอเปิดตาก่อนเนาะ อุ้ยมันต้องเจาะอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยพอมาเจาะแล้วมันก็จะแบบเป็นรูขึ้นมาเห็นป่ะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับน้องโก้เกลี่ยมาร์กได้ดีที่สุดเท่านี้แล้วจริงๆนะครับถือว่าเป็นมาร์กที่ใช้ยากมากนะครับแล้วความรู้สึกตอนนี้คือมันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกสบายผิวดีนะครับมันก็เย็นๆนะครับด้วยความที่มันเป็นน้ำปะมันก็เย็นๆผิวดีนะครับรู้สึกว่ามันสบายผิวดีนะครับโอเคเดี๋ยวน้องโก้นะครับจะทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูผลลัพธ์กันดีกว่าว่ามันจะขาวจะใสจริงหรือเปล่านะครับติดตามชมกันต่อได้ในคลิปนี้เลยครับโอเคครับตอนนี้นะครับน้องโก้กลับมาแล้วนะครับตอนนี้ครบ 30 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับแผ่นมาร์กยังไม่รู้สึกว่ามันแห้งแต่อย่างใดนะครับรู้สึกว่ามันก็สบายผิวดีเย็นๆดีนะครับโอเคเรามาเริ่มลอกกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะได้ความขาวใสสักแค่ไหนนะครับน้องโก้ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับแต่เท่าที่เห็นนี่ช่วงบริเวณปากนั้นนะครับน้องโก้ซีดเซียวไปแล้ว โอเคเรามาลอกกันดีกว่านะครับเวลาลอกก็ลอกปกตินะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันเหมือนมันแห้งนิดนึงนะครับก็ไม่ได้แห้งมากเนาะ นี่นะครับลอก คุณผู้ชม <laughs> โอ้ย มันอันตรายหรือเปล่าเนี่ยนะครับตอนนี้สิ่งที่น้องโก้เห็นคือคุณผู้ชมเห็นใช่ไหม <laughs> มันขาวเหมือนแบบเดอะลิงนะครับขนาดนั้นเลยนะครับ โอ้ขาวมากนะครับ แล้วมันไม่ใช่ขาวโอ้ย มันเกลี่ยได้อะ มันเกลี่ยได้คุณผู้ชม <laughs> มันขาวมากเลยครับมันขาวจนแบบผีบ้าไปแล้วนะครับ
ผีบ้าไปแล้วนะครับ
มันก็ขาวขึ้นนะมันรู้สึกว่ามันเป็นแบบแป้งๆพอกๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันน่ากลัว <laughs> น้องโก้พีชีพเกินไปหรือเปล่าเนี่ยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่พีชีพแบบไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับชีวิตน้องโก้ <laughs> กับผิวหน้าน้องโก้นะครับแต่น้องโก้ก็ทำลงไปแล้วนะครับเพื่อคุณผู้ชมเลยนะเฮ้ยคุณผู้ชมคือมันขาวจริงๆนะครับคือมันขาวแบบเหมือนรองพื้นเหมือนแป้งเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วน้องโก้เห็นอีกอย่างหนึ่งที่เขาทดลองกันนะครับก็คือเขาไปลองล้างหน้าแล้วรู้สึกว่าความขาวเนี่ยมันหายไปนะครับเดี๋ยวน้องโก้จะลองล้างดูนะครับว่ามันจะหายไปไหมโอเคครับเดี๋ยวน้องโก้นะครับจะลองเช็ดด้วยเจ้าตัวน้ำเกลือดูเนาะว่ามันจะดูเป็นยังไงนะครับมันจะความขาวเนี่ยมันจะหลุดออกไปจริงๆหรือเปล่า อ้าว <laughs> คุณผู้ชมเห็นอะไรหรือเปล่านะครับ เก๋ <laughs> คืออะไรวะ คือโดนหลอกปะคืออะไร งงไปหมดแล้วนะครับ คือความรู้สึกมันนะครับคุณผู้ชมมันเป็นรู้สึกแป้งๆนะครับเป็นรองพื้นที่มันมีแบบอะไรเคลือบผิวเราอยู่นะครับแล้วพอเราเช็ดเนี่ยนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าไอ้ตรงความขาวเนี่ยนะครับมันออกไปเลยนะครับแต่ถามว่าผิวมันดูแบบโอเคไหมคือโอเคตรงไหนถามหน่อยโอเคตรงไหนนะครับพูดขึ้นไปได้นะครับโอเคตรงไหนนะครับแต่ถ้าน้องโก้มองว่าเอาเรื่องแบบ เล่นๆสนุกสนุกนะครับเอาความแบบชิลๆสบายผิวนะครับถือว่ามันโอเคนะคือมันใช้แล้วมันเย็นๆนะครับคือมันใช้แล้วมันสบายผิวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเหมือนมันผ่อนคลายดีอ่ะ ผ่อนคลายคือเราเอาเวลาไป บ้าบอไปเครียดอยู่กับมันนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นคือมันผ่อนคลายนะครับ <laughs> ตอนแรกอะที่มาร์คเสร็จนะครับคุณผู้ชมเห็นแล้วล่ะว่ามันขาวแบบ ขาวมากนะครับขาวเป็นผีบ้าไปเลยนะครับแต่พอตอนนี้เช็ดออกแล้วถามว่าความขาวเนี่ยมันหายไปไหมมันก็ออกไปนะแต่น้องโก้รู้สึกว่าผิวหน้ามันดู มันก็ดูใสขึ้นน่ะไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่าอะนะครับน้องโก้จะบอกว่ามันก็ดูใสขึ้นในระดับหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าเราไปล้างหน้ามันจะออกอีกนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมันเป็นอย่างนี้คือมันต้องมาร์กต่อไปเรื่อยๆไหมแล้วหน้ามันจะขาวขึ้นจริงๆนะครับแต่ถามว่าเอาแบบไม่ซีเลยนะเอาแบบความบันเทิงเอาแบบสบายๆนะครับน้องโก้ว่ามันก็รู้สึกมันสบายผิวดีนะครับแล้วถามว่าความขาวเนี่ยมันก็ดูใสขึ้นนะหลังจากที่เราเช็ดไปแล้วนะครับหลังจากน้องโก้เช็ดไปแล้วมันก็ดูใสขึ้นนะแต่ถามว่าถ้าใครอยากลองนะครับก็แนะนำให้ลองเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับน้องโก้ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดซื้อมาแบบกระปุกใหญ่ๆเนี่ยมันจะเสียดายของไหมจะเสียดายเงินไหมนะครับก็แนะนำใครอยากลองน้องๆหนูๆนะครับอยากเล่นกันก็เอาแบบนี้มาลองดีกว่าแต่ต้องบอกก่อนว่าที่พลีชีพไปเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าผิวหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับแต่มันก็คงไม่หรอกมั้งนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ต้องลองดูนะครับน้องโก้ก็ถือว่ามาทำคลิปพลีชีพนะครับลองครั้งแรกนะครับเห็นไหมว่าตอนนี้น้องโก้นะครับสามารถขยำขยี้มันได้แบบไม่รู้สึกกลัวไม่รู้สึกขยะแขยงแต่มันเป็นรู้สึกความรู้สึกโกรธและแค้น <laughs> เกลียดเชียดชังอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่นะครับก็มาทำให้ดูนะครับถือว่าเป็นการทดลองแบบเล่นๆสนุกๆนะครับอยากให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงผลลัพธ์มันดีจริงหรือเปล่าถ้ามันดีจริงก็ได้เอามาใช้นะครับถือว่าเป็นการลองเป็นครั้งแรกให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์ไหมไม่แน่ใจนะครับไม่น่าจะได้รับประโยชน์นะครับน่าจะได้แบบความบันเทิงสนุกสนานเห็นน้องโก้กลัวนะครับเห็นน้องโก้วีดวีดนะครับก็สนุกดีตลกดีนะครับโอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าน้องโก้จะเอาอะไรมาลองนะครับจะเอาอะไรมาฝากกันอีกนะครับสำหรับในวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย